ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกูสุคนนะครับผม วันนี้เรามีเมนูส้มตำนี่พี่น้องตำบักหุ่งเผ็ดๆเลยครับผม พอดีว่ามื้อนี้บ้านตรงข้ามเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยอาสาเป็นพ่อครัวตำส้มตำให้กินนะพี่น้อง โอ้ว่าเผ็ดมากเลยครับผม มาพร้อมกับข้าวเหนียวนี่พี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆหนึ่งถ้วยนะครับผมนี่พี่น้อง เพิ่นก็อาสานึ่งมาให้พร้อมพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย น่ารักมากเลยครับบ้านตรงข้ามครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อครับผม แต่ก็ว่ามันก็เผ็ดมากเลยนะครับผม ส้มตำครกนี้มาพร้อมกับผักบุ้งแล้วก็ผักกระถินนะครับพี่น้อง โอ้วะแซ่บบักคักเลยพี่น้อง เข้ากันบักคักเลยครับผม กับผักกับแกล้มนะพี่น้อง บะ อันนี้ก็เป็นคุณแม่นะครับผม กินกับคุณแม่นะครับ แต่ว่าคุณแม่เราก็กินได้แค่สามคำละพี่น้อง เพราะว่ามันเผ็ดมากเลยครับผม แต่ว่าพ่อครัวบ้านตรงข้ามนี่ เพิ่นกินอาหารรสจัดมากเลยครับพี่น้อง บ่สิว่าตำบักหุ่งก็เฮ็ดเผ็ดเผ็ด แต่ก็ว่ามันก็ไล่ไข้ได้ดีที่สุดล่ะพี่น้อง อาหารเผ็ดๆนี่กินเข้าไปโอ้ส่วงมากเลยครับพี่น้อง นี่ครับผมมาแซ่บๆนำกันเด้อครับผม